ขับขานแสนไพเราะฟังเสนาะวรรณคดีไทย เรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนกำเนิดพลายงาม เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น สวัสดีค่ะ ว่าไงยายแก้ว ยายบัวสุดที่รัก แก้วจะไปค้างกับยายนะคะ มาได้เหรอ เรียนหนังสือนะ มาได้ วันหยุดยาวค่ะ แก้วอยากฟังเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม แก้วเรียนแก้วเลยอยากฟัง แก้วไปพรุ่งนี้เช้านะคะ คุณแม่ไปส่ง วันรุ่งขึ้นแม่พาแก้วมาส่ง วันหยุดก็จะมาหาคุณยายไม่รู้ติดใจอะไรนักหนา ฝากยายแก้วด้วยนะคะ หนูไปก่อนละ วันมะรืนหนูค่อยมารับ เมื่อพลบค่ำวันนั้น ยายหลานออกมานั่งที่ระเบียงบ้าน ก่อนเข้าเรื่องตอนที่แก้วจะฟัง แก้วต้องรู้ประวัติตัวละครในเรื่องนี้ก่อนนะ คนแรกขุนแผน ขุนแผนเป็นลูกของขุนไกรพลพ่ายกับนางทองประศรี เมื่อเติบโตรับราชการได้ความดีความชอบ ได้กินตำแหน่งเป็นขุนแผนแสนสถาน ปลัดสายในกรมตำรวจภูบาล คนต่อมาขุนช้าง เป็นลูกขุนศรีวิชัยกับนางเทพทอง เกิดมาก็หัวล้านรูปร่างน่าเกลียด ยิ่งเติบโตหัวก็ยิ่งล้าน คางและอกมีขนขึ้นรุงรังดูน่าเกลียดน่ากลัว จนเด็กเล็กต้องร้องไห้ตกใจกลัวทีเดียวเชียวละ รับราชการกรมตำรวจภูบาลกรมเดียวกับขุนแผน คนนี้สำคัญ เพราะเป็นคนที่ทำให้เกิดศึกชิงนางขึ้น นางวันทอง นางวันทองเดิมชื่อพิมพิลาไลย เป็นลูกของพันสอนโยธากับนางศรีประจัน ต่อมาล้มป่วยเกือบตาย จึงเปลี่ยนชื่อเป็นวันทอง นางเป็นเพื่อนเล่นสมัยเด็กของขุนช้างและขุนแผน พลายงามคนสำคัญของตอนนี้เป็นลูกของขุนแผนกับนางพิมพิลาไลย คนสุดท้าย นางทองประศรี ย่าของพลายงาม ภรรยาขุนไกรพลพ่าย แม่ของพลายแก้วหรือขุนแผน มีนิสัยมั่นคงเด็ดขาดมุทะลุ หลังจากเล่าประวัติตัวละครแต่ละตัว ยายบัวก็เริ่มเอื้อนเอ่ยบทเสภา เอ่ยครานั้น วันทองผ่องโสภา อยู่เคหากับขุนช้างให้มัง ม ง ไม่มีสุขทุกเวลาน้ำตานอง ด้วยว่าท้องสิบเดือนไม่เคลื่อน ครา จะคลอดบุตรสุดปวดให้รวดร้าว ตึงหัวหน้าเหน็ดเหนื่อยเมื่อยต้นขา แสงหิ่งห้อยพลอยพลายพรางสายตา จะเรียก หา เจ้าขุนช้างให้มา ใจ นางวันทองมาอยู่กับขุนช้างส่วนขุนแผนถูกจำคุกอยู่ที่เมืองหลวงซึ่งขณะนั้นนางวันทองมีครรภ์เมื่อครบสิบเดือนจึงได้ให้กำเนิดบุตรชายนางให้ชื่อลูกว่าพลายงาม ยิ่งโตพลายงามก็ยิ่งงามหน้าตาละไม้คล้ายพ่อคือขุนแผน เมื่อพลายงามอายุได้เก้าขวบ เอ้ยฝ่ายขุนช้างมางจิตให้คิดแค้นลูกขุนแผนมันคงไม่สงสัย เมื่อกระนั้นเหมือนกูครั้นดูไป ก็กลับภัยเหมือนพ่อไอ้ทอรพี อีแม่มันวันทองก็สองจิต ช่างประดิษฐ์ชื่อลูกให้ถูกที่ เรียกพ่อพลายคล้ายผัวอีตัวดี ทุกราตรี ตึกตราจะขา ฟัน ขุนช้างรู้ว่าไม่ใช่ลูกของตนจึงลวงไปทำร้าย บีบจมูกจุกปากลากระแทก เสียงแอกแอกอ่อนซบ สลบสลาย พอผีพรายนายขุนแผนผู้แว่นไว เข้ากอดไว้ มิให้ถูกลูก ของนาย ขุนช้างคิดว่าพลายงามตายจึงเอาท่อนไม้ทับเพื่ออำพรางศพ ขุนช้างทิ้งพลายงามไว้ในป่า เอ้ยฝ่ายผีพลายนายขุนแผนแค้นขุนช้างอุตส่าห์งางคอนใหญ่ ให้ขยื่น แล้วเป่าแก่แพร่หาย ละลายเลือน เจ้าพลายเคลื่อนคลายฟื้นเหมือนตื่น นอน นางพลายบอกว่าเราเบาขุนแผน มาทำแทนเมื่อมันทับช่วยรับขอน ไม่มวยแล้วแก้วตาอย่าอาวรณ์ อยู่นี่ก่อนเถิดนะเจ้า อย่าเศร้า ใจ ยายจ๋าขุนช้างใจร้ายจังสงสารพายงามเนอะ ยายยิ้มแล้วเล่าต่อ เอ้ย ครานั้น วันทองผ่องโสภา เมื่อลูกแก้วแววตา จะอา สัน คิ้วเขม่นเป็นลางแต่กลางวัน ให้วันวันวิววิวหิวหาวนอน พอมอยหลับคลับคลายเห็นพลายน้อย ขุนช้างถอยทับไว้ ด้วยไม้ขอน ภาวะฟื้นตื่นตาให้อาวรณ์ สะอื้น อ่อนในอก ตก ตะลึง แก้วเห็นไหมท่านสุนทรภู่เขียนถึงความเชื่อของคนไทยไว้ ปัจจุบันคนไทยก็ยังเชื่อเรื่องเหล่านี้อยู่ รวมทั้งยายด้วยใช่ไหมคะ ยายหัวเราะ ผีพลายของขุนแผนมากระซิบบอกนางวันทองให้ทราบเรื่องที่ขุนช้างจะฆ่าพลายงาม นางจึงรีบออกไปตามหา แก้วเอ้ยอีตอนตามหานี่สิรู้เลยว่าความรักของแม่เป็นยังไง เอ้ยตะโกนเรียกพายงามสามสวัสด ใจจะขาดคนเดียวเที่ยวตาม สะอื้นโอ โพลเพลเดินเอกา สกุณานอนรังสะพรัง ไพร เห็นฝูงนกกกบุตรยิ่งสุดเศร้า โอ้ ลูกเราไม่รู้ ว่าอยู่ไหน ชะนีโวยโหยหวนรันจวนใจ ยิ่ง อะไร แลหา น้ำตา นอง พลายงามร้องไห้เล่าให้แม่ฟังเรื่องที่ถูกขุนช้างทำร้าย เอ้ย เจ้าพลายน้อยซอยเศร้าแล้วเล่าว่า หม่อมพ่อพาเวียนวงให้ลง ไหล แล้วทุบทีบบีบจมูกของลูกไว้ เอาค้อนไม้ทับคอแทบมรณาพอพวกพ้องของขุนแผนแล่นมาช่วย จึงไม่มวยแม่คุณบุญหนักหนา ยังช้ำชอกยอกเหน็บเจ็บกายา เช็ดน้ำตาผ่อยผ่อย ด้วยน้อย ใจ นางจึงบอกความจริงแก่ลูกว่าบิดาที่แท้จริงคือขุนแผนซึ่งถูกจองจำอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาและบอกพลายงามว่า เอ๋ยเจ้ามียาชื่อว่าทองประสี อยู่บ้านการบุรี วัดเชิง วาย แม่นไปถึงพึ่งพายาพ่อพลาย จะสบายบุญปลอดตลอดเนอ ไป เมื่อเกิดเรื่องเช่นนี้พลายงามรู้ว่าคงอยู่บ้านกับมารดาต่อไปไม่ได้ เอ้ยเจ้าพลายงามถามสักตระหนักแน่ พรางบอกแม่ ลูกแสนแค่เนอหนักหนา ไอ้คนนี้มิใช่พอจะขอลา ไปหายาอยู่บ้านกาญ บุรี สงสารแต่แม่คุณของลูกแก้ว จะหลับแล้วตายเป็นไม่เห็นผี เพราะพ่อเลี้ยงเดียงสา ไม่ปราณี อยู่ที่นี่ ชีวัน จะ บรรลัย เมื่อพายงามตัดสินใจอย่างแน่วแน่ที่จะไปหาย่าทองประศรีนางวันทองจึงตัดสินใจนำลูกไปฝากไว้ที่วัดก่อน นางวันทองพาพลายงามไปฝากไว้กับสมภารชื่อขรัวนาค เอ้ยแล้วพากันดันดัดไปวัดเขา เห็นสมภารคานเขา ไปกราบเมื่อไหว แล้วเล่าความตามจริงทุกสิ่งไป เจ้าคุณได้โปรดด้วยช่วย ธุระ คืนนั้นจึงเป็นครั้งแรกที่พลายงามอยู่ห่างบ้าน ทั้งใจยังหวั่นหวาดกับเรื่องร้ายที่เกิดขึ้น พลายงามจึงนอนไม่ค่อยหลับตลอดคืน เป็นคืนแรกที่พลายงามต้องนอนคนเดียว ยายบัวมองหน้าแก้ว แต่คืนนี้หมดเวลาแล้วนะจ๊ะคุณหลาน พรุ่งนี้อยู่อีกวันค่อยเล่าต่อตอนต่อไปนะจ๊ะ แก้วยิ้ม ค่ะยาย พูดจบแก้วพยุงยายลุกขึ้นแล้วพากันเข้าบ้าน โปรดได้รับคำขอบคุณเป็นอย่างมากสำหรับทุกๆการรับชมนะคะ